สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาทำขนมเปี๊ยะไส้หมูหยองกินเองง่ายๆ หรือใครจะนำไปปรับสูตรเพื่อทำขายก็ได้ค่ะ สูตรที่ให้ในวันนี้เป็นสูตรที่ทำง่าย บอกละเอียดทุกขั้นตอน ดูจบคลิปสามารถทำตามได้เลยนะคะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาทำในส่วนของตัวไส้กันก่อนค่ะ ในส่วนของตัวไส้วันนี้เราก็จะใช้ในส่วนของถั่วเขียวซีกเลาะเปลือกด้วยนะคะ ก็ให้เรานำไปล้างน้ำให้สะอาด ล้างจนกว่าน้ำจะใสดี พอล้างถั่วสะอาดดีแล้ว จากนั้นก็ให้เราแช่ทิ้งไว้ข้ามคืน เพื่อให้ถั่วของเราได้อิ่มน้ำค่ะ สำหรับในส่วนของเรานะคะ อันนี้ก็ได้แช่ทิ้งไว้ข้ามคืนแล้ว จากนั้นเราก็จะนำไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ สำหรับในขั้นตอนนี้เราก็ได้ล้างถั่วสะอาดดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปนึ่งกันเลยค่ะ สำหรับในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นใบตองกล้วยนะคะ วางรองถาดซึ้งแบบนี้ หรือถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นผ้าขาวบางวางรองได้ค่ะ พอใส่ถั่วลงไปเสร็จก็ให้เราเกลี่ยกระจายถั่วให้บางนะคะ ถั่วของเราจะได้สุกง่าย เสร็จแล้วเราก็จะนำไปตั้งไฟกันเลยค่ะ สำหรับในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งซึ้งรอจนน้ำร้อนเดือดดีแล้วนะคะ สำหรับไฟที่ใช้ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟกลางค่อนแรงค่ะ เราจะปิดฝาซึ้งนึ่งอยู่ที่ สามสิบ นาที ตอนนี้เราก็ได้นึ่งถั่วครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเปิดเช็คดูค่ะว่าถั่วของเราสุกใช้ได้หรือยัง โดยในขั้นตอนนี้เราก็จะนำช้อนนะคะ มาตักแล้วก็บี้ดู ถ้าถั่วของเราบี้ง่ายแบบนี้ก็แสดงว่าสุกใช้ได้แล้วค่ะ สำหรับถั่วของใครนะคะที่ยังบี้ไม่ได้แบบนี้ก็แสดงว่าถั่วยังไม่สุกนะ ก็แนะนำให้นึ่งต่อไปจนกว่าจะสุกดีค่ะ พอถั่วสุกดีแล้วจากนั้นเราก็จะนำไปโขลกให้ละเอียดค่ะ หรือในขั้นตอนนี้ใครจะนำไปปั่นก็ได้นะคะ เอาตามสะดวกของตัวเองเลยค่ะ ส่วนของเราก็จะนำไปโขลกหรือว่านำไปตำในครกให้ละเอียดเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้นำถั่วไปโขลกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลย จากนั้นเราก็จะไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมของตัวไส้กันเลยค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ เสร็จแล้วตั้งกระทะ ในวันนี้เราใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะคะ จากนั้นก็ใส่ถั่วที่เราตำละเอียดแล้วนะคะ ลงไป สำหรับในขั้นตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดไฟนะคะ เสร็จแล้วใส่หมูหยอง สำหรับหมูหยองที่ใช้ในวันนี้ เดี๋ยวเราจะแปะพิกัดไว้ในตะกร้าค่ะ เสร็จแล้วใส่เกลือป่น เนยเค็ม สำหรับในส่วนของเนยเค็มถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ แต่เราจะใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความหอม จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทราย สำหรับในส่วนของน้ำตาลนะคะ สามารถปรับเพิ่มความหวานได้ตามความชอบ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า พอใส่ส่วนผสมลงไปครบหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเปิดไฟ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟอ่อนสุด กวนไปจนกว่าตัวไส้ของเราจะเข้ากันดี สำหรับในขั้นตอนนี้ย้ำเลยนะคะ อย่าใช้ไฟแรง เพราะถ้าใช้ไฟแรงเกินไปจะทำให้ตัวไส้ไหม้ แล้วก็มีรสที่ขมค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ผัดมาจนตัวน้ำตาลละลายดีแล้ว แต่ตัวไส้ยังใช้ไม่ได้ เราจะผัดไปจนกว่าตัวไส้จะใช้ได้ค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ผัดตัวไส้ขนมมาจนใช้ได้แล้วนะคะ วิธีสังเกตง่ายๆให้เราหยิบตัวไส้ขนมขึ้นมาปั้นดูค่ะ ถ้ามีลักษณะที่ปั้นง่ายแบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะปิดแก๊ส จากนั้นก็ตักออกไปพักไว้ให้คลายร้อน เสร็จแล้วในขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของตัวแป้งชั้นนอกกันค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ เสร็จแล้วเตรียมชามผสม จากนั้นก็ใส่แป้งลงไปค่ะ สำหรับในส่วนของตัวแป้งยี่ห้อก็ตามที่ขึ้นให้เลยนะคะ เสร็จแล้วใส่น้ำตาลทราย พอเราใส่ส่วนผสมที่เป็นของแห้งลงไปเสร็จเราก็จะทำแป้งให้เป็นหลุมตรงกลางค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำมันพืช หรือในขั้นตอนนี้ใครจะใช้เป็นน้ำมันอะไรก็ได้ค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำเปล่า พอเราใส่ส่วนผสมลงไปครบหมดแล้วนะคะ เราก็จะนวดให้ตัวแป้งเข้ากันดี ถ้าในระหว่างที่เรานวดแป้ง ถ้าตัวแป้งมีลักษณะที่แฉะเกินไป ก็สามารถเติมแป้งลงไปได้ค่ะ หรือถ้าตัวแป้งแห้งเกินไป ก็สามารถเติมน้ำเปล่าลงไปได้ แต่ในขั้นตอนนี้นะคะ สูตรของเราก็จะให้ไปพอดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นวดผสมมาจนตัวแป้งเข้ากันดีแล้วนะคะ ลักษณะตัวแป้งก็จะประมาณนี้เลย ในส่วนของตัวแป้งนะคะ ไม่แนะนำให้นวดจนแฉะเกินไปนะคะ ให้ลักษณะตัวแป้งมีลักษณะประมาณนี้พอค่ะ พอนวดแป้งผสมเข้ากันดี จากนั้นเราก็จะพักแป้งไว้ สามสิบ นาที เพื่อให้แป้งของเราได้อิ่มน้ำ โดยในขั้นตอนนี้เราจะใช้ถุงพลาสติกคลุมไว้ เพื่อไม่ให้แป้งของเราโดนอากาศค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำแป้งชั้นในกันค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ จากนั้นทำแป้งให้เป็นหลุมตรงกลาง จะได้สะดวกง่ายต่อการผสมค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไป แล้วก็นวดผสมให้เข้ากันดี ตอนนี้เราก็ได้นวดแป้งชั้นในจนใช้ได้แล้วนะคะ ลักษณะตัวแป้งก็จะเข้ากันดีประมาณนี้เลยค่ะ พอเรานวดแป้งจนใช้ได้แล้ว จากนั้นเราก็จะพักแป้งไว้ สามสิบ นาที โดยในขั้นตอนนี้เราก็จะนำถุงพลาสติกมาคลุมไว้ เพื่อไม่ให้แป้งของเราโดนอากาศค่ะ ในช่วงที่เราพักแป้งเราก็จะนำตัวไส้ที่เราพักไว้จนคลายร้อนดีแล้วนะคะ มาปั้น ในส่วนของตัวไส้เราจะปั้นน้ำหนักอยู่ที่ สามสิบสอง กรัม หรือใครจะปั้นชิ้นใหญ่กว่านี้ก็ได้ค่ะ เอาตามความชอบของตัวเองเลยนะคะ พอเราปั้นเสร็จเราก็จะนำมาพักไว้ค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราก็จะปั้นไปจนกว่าตัวไส้ของเราจะหมด เสร็จแล้วค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ปั้นไส้ขนมเสร็จหมดแล้ว ก็จะได้ทั้งหมดประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะพักไว้ก่อน ตอนนี้แป้งที่เราพักไว้ก็ครบเวลาแล้ว จากนั้นเราก็จะนำตัวแป้งออกมานวดอีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อให้ตัวแป้งของเราได้คลายตัว สำหรับในขั้นตอนนี้เราจะไม่ใช้เวลานวดนาน เราจะนวดพอให้แป้งเข้ากันดีก็พอค่ะ พอนวดแป้งเข้ากันดีแล้ว จากนั้นเราก็จะนำแป้งมาคลึงให้เป็นลักษณะเส้นยาว เราจะได้ตัดแบ่งแป้งได้ง่ายค่ะ ตอนนี้เราก็ได้คลึงจนแป้งเป็นลักษณะเส้นยาวแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะตัดแบ่งแป้งให้ได้ ยี่สิบห้า ชิ้นค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ตัดแบ่งชิ้นแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำตัวแป้งมาขึ้นรูปให้เป็นลักษณะทรงกลม เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะขึ้นรูปแป้งให้เสร็จ เสร็จแล้วค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นรูปแป้งชั้นนอกเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะพักไว้ก่อน โดยในขั้นตอนนี้เราจะใช้ผ้าขาวบางนะคะ ชุบน้ำบิดให้หมาดแล้วก็มาคลุมไว้ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาขึ้นรูปในส่วนของตัวแป้งชั้นในกันเลย เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะนำแป้งชั้นในมาขึงให้เป็นลักษณะเส้นยาว จะได้สะดวกง่ายต่อการตัดแบ่งชิ้นค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะตัดแบ่งชิ้นแป้งชั้นในให้ได้เท่าๆกับแป้งชิ้นนอกนะคะ พอตัดแบ่งชิ้นแป้งเสร็จจากนั้นเราก็จะนำตัวแป้งขึ้นมาปั้นให้เป็นลักษณะทรงกลมแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราก็จะปั้นให้เสร็จเสร็จแล้วค่อยมาดูกันนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นรูปแป้งชั้นในเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งชั้นนอกและแป้งชั้นในมาประกบกันค่ะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งชั้นนอกมาแผ่ให้เป็นแผ่นบางแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำแป้งชั้นในวางไว้ตรงกลาง แล้วก็หุ้มตัวแป้งเข้าหากันแบบนี้ จากนั้นก็ขึงให้เป็นลักษณะทรงกลมค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะนำไปพักไว้ เดี๋ยวในขั้นตอนต่อไปก็ให้เราทำเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะทำไปจนกว่าจะเสร็จ เสร็จแล้วค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นรูปแป้งเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำตัวแป้งมารีดให้เป็นลักษณะทรงยาวแบบนี้ค่ะ เราจะรีดให้เป็นแผ่นบางนะคะ พอรีดแป้งได้เป็นลักษณะแผ่นบางแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะม้วนตัวแป้งเข้าหากันแบบนี้ค่ะ พอม้วนแป้งเข้าหากันเสร็จจากนั้นเราก็จะรีดแป้งอีกหนึ่งรอบนะคะ ในขั้นตอนนี้เราจะรีดแป้งอยู่ที่สองรอบค่ะ การที่เรารีดแป้งสองรอบแบบนี้จะช่วยทำให้ตัวแป้งชั้นนอกและแป้งชั้นในเข้ากันดีนะคะ พอรีดแป้งได้แผ่นบางพอประมาณนะคะ จากนั้นก็ม้วนแป้งไว้แบบนี้เหมือนเดิม จากนั้นนะคะเราก็จะนำไปพักไว้ แล้วก็รีดต่อไปนะคะ ก็ให้เราทำเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราก็จะทำไปจนกว่าจะเสร็จ เสร็จแล้วค่อยมาดูกันนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นรูปแป้งเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะพักแป้งไว้ สามสิบ นาที โดยในขั้นตอนนี้เราจะนำผ้าขาวบางชุบน้ำบิดให้หมาดมาคลุมไว้ เพื่อไม่ให้แป้งของเราแห้งค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พักแป้งไว้ครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งมาขึ้นรูปกันอีกรอบค่ะ โดยในขั้นตอนนี้เราจะรีดแป้งให้เป็นลักษณะทรงกลม พอเรารีดแผ่นแป้งได้ความบางพอประมาณแบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำตัวไส้มาวางไว้ตรงกลาง จากนั้นก็หุ้มแผ่นแป้งเข้าหากันแบบนี้ค่ะ สำหรับในขั้นตอนนี้เราจะใช้แผ่นแป้งหุ้มตัวไส้ให้มิดนะคะ บีบให้แน่นเพื่อกันตัวแป้งหลุด พอเราบีบตัวแป้งแน่นดีแล้ว จากนั้นเราก็จะนำลงไปกดเพื่อให้เป็นรูปทรงขนมเปี๊ยะค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปวางพักไว้ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราก็จะขึ้นรูปไปจนกว่าจะเสร็จ เสร็จแล้วค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นรูปเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดประมาณนี้เลย ส่วนความหนาบางของแผ่นแป้งนะคะ ก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้วในขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำขนมของเราขึ้นไปอบบนกระทะค่ะ สำหรับในขั้นตอนนี้เราจะไม่ใช้น้ำมันทาหรือว่าใช้น้ำนะคะ เราจะใช้เป็นกระทะเทฟลอนแบบนี้ แล้วก็นำตัวขนมของเราลงไปวางค่ะ สำหรับการใช้ไฟในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟอ่อนสุดนะคะ แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้แบบนี้ จากนั้นก็อบไปจนกว่าขนมของเราจะสุกค่ะ พอเราอบขนมมาได้สักพักนะคะ จากนั้นเราก็จะมากลับด้านขนมค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะกลับด้านไปมาจนกว่าแป้งจะสุกดีนะคะ ส่วนการใช้ไฟก็ย้ำนะคะ ให้ใช้เป็นไฟอ่อนเท่านั้น อย่าใช้ไฟแรง พอกลับด้านขนมเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำฝาหม้อมาปิดไว้ แล้วก็อบไปจนกว่าตัวแป้งของเราจะสุกเหลืองดี ได้สีตามต้องการค่ะ สำหรับในขั้นตอนนี้ก็ให้เราหมั่นมาสังเกตเอานะคะ เพราะว่าเตาแต่ละบ้านอาจใช้ความร้อนไม่เท่ากัน เราไม่สามารถบอกได้ว่าจะใช้เวลากี่นาทีค่ะ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวิธีทำขนมเปี๊ยะไส้หมูหยอง สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่าย ไม่มีเตาอบก็สามารถทำทานเองง่ายๆได้ที่บ้านค่ะ
สำหรับวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ